ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการทบทวนประมาณการเศรษฐกิจไทยนะคะประจำไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะภายใต้หัวข้อวิกฤตรัสเซีย-ยูเครนและผลกระทบต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยค่ะศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการแบ่งสถานการณ์รัสเซีย-ยูเครนนะคะออกเป็นสองกรณีในกรณีฐานเนี่ยมองว่าการปะทะสู้รบอยู่ในพื้นที่ของประเทศยูเครนเนี่ยยังจำกัดอยู่ในบางพื้นที่เท่านั้นยังไม่ได้ขยายวงกว้างนะคะแล้วก็เงื่อนไขสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการเจรจาเนี่ยยังมีความเป็นไปได้นะคะแม้ว่าโอกาสที่จะตกลงกันได้เร็วเนี่ยยังมีต่ำอยู่นะคะซึ่งในกรณีนี้เนี่ยมองว่าราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยอาจจะอยู่ที่เฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในปีนี้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังมองในกรณีดีเผื่อเอาไว้นะคะแม้ว่าความเป็นไปได้อาจจะยังน้อยอยู่นะคะหากสถานการณ์รัสเซีย-ยูเครนเนี่ยสามารถเจรจาได้ข้อตกลงกันเร็วกว่าที่เราคาดนะคะภายในไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะผลกระทบต่อราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยคงจะน้อยลงนะคะเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเราเลยมองว่าในกรณีดีเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะคะทีนี้ผลกระทบจากราคาพลังงานที่สูงขึ้นเนี่ยนะคะจะส่งผ่านไปยังเงินเฟ้อนะคะที่จะได้รับผลกระทบต่อเนื่องมาจากเรื่องโควิดอยู่แล้วนะคะในปีที่แล้วเนี่ยที่ราคาสินค้าผู้ผลิตเร่งตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ในสองเดือนแรกของปีนี้ก็ยังเร่งตัวสูงขึ้นไปอีกนะคะเฉลี่ยที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในกรณีฐานนะคะราคาน้ำมันดิบดูไบที่หนึ่งร้อยห้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยเรามองเงินเฟ้ออยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ในกรณีดีเนี่ยราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยอยู่ที่เก้าสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเนี่ยเรามองเงินเฟ้ออยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เนี่ยวิกฤตรัสเซีย-ยูเครนยังส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกให้ชะลอลงนะคะอันนี้ก็จะมีผลต่อภาคการส่งออกนะคะแล้วก็มาตรการ sanction นะคะที่ชาติตะวันตกมีต่อรัสเซียก็จะส่งผลนอกจากเรื่องราคาพลังงานแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีผลต่อจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะรัสเซียเนี่ยที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วยนะคะทั้งปีเนี่ยเรายังมองอยู่ที่สี่ล้านคนจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีฐานเนี่ยเราก็เลยมีการปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยนะคะจากเดิมเนี่ยที่ สามจุดเจ็ด เนี่ยนะคะมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดห้า ค่ะ